สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับช่องเจ๊เกียว สตอรี่ เอฟ ซี แฟนคลับวงหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร มาทักทายกันกับมื้อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ผ่านไปด้วยดีกับการรับออดิชั่นนักร้องหมอลำที่เพิ่นสินำมาเสริมทัพในวงเสียงวิหคกันค่ะ และเพิ่นก็ได้คัดสรรบุคลากรเข้ามาเสริมทัพรวมทั้งหมด สิบ คนนะคะ รอบแรกเพิ่นก็สิคัด ยี่สิบ คนก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็มาคัดจาก ยี่สิบ คนเป็นเหลือ สิบ คนสุดท้ายนะคะ ซึ่งในการคัดสรรในครั้งนี้เพิ่นมีเงินรางวัลให้พร้อมค่ะ เงินรางวัล รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สอง เจ็ดพัน บาท รางวัลที่สาม ห้าพัน บาท และเพิ่นก็ยังมีเพิ่มรางวัลพิเศษมาอีก รางวัลละ สามพัน บาท สอง รางวัล มื้อนี้แอดก็สิได้มาอัปเดตว่ามีไผแน่ได้รับรางวัลกันนะคะ สำหรับรางวัลที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ถึงรางวัลที่ห้านะคะ รางวัลที่หนึ่งได้แก่น้องไก่กนกพลนะคะ รับไป หนึ่งหมื่น บาท พร้อมกับถ้วยรางวัลและกระช่อดอกไม้สวยๆค่ะ ส่วนรางวัลที่สองเป็นผู้หญิงค่ะ เป็นน้องนนนี่ รับเงินรางวัลไป เจ็ดพัน บาท พร้อมกับถ้วยและก็ช่อดอกไม้งามๆคือกันค่ะ รางวัลที่สามเป็นนักร้องผู้หญิงค่ะ น้องใบเตย รับรางวัลไป ห้าพัน บาท พร้อมถ้วยรางวัลและก็ช่อดอกไม้ค่ะ ส่วนรางวัลพิเศษเป็นนักร้องผู้หญิงค่ะ คือน้องเนยเป็นชื่อเล่นนะคะ รับรางวัลไป สามพัน บาท รางวัลพิเศษอีกท่านหนึ่งเป็นนักร้องผู้ชายนะคะ คือน้องแซกค่ะ รับรางวัลไป สามพัน บาท ส่วนห้าคนที่เหลือ รับรางวัลค่าเดินทางจากกำนันแพรไปคนละห้าร้อยบาทนะคะ และสำหรับผู้ชนะห้าคนแรกนะคะ ก็สิได้ไปขึ้นเวทีกับมือปิดฤดูกาลวันที่ สิบหก พร้อมกับทีมงานเสียงวิหค พี่น้องก็รอชมรอเบิ่งกันค่ะว่าแต่ละคนสิมีความสามารถกันแบบใดขนาดใดบนเวทีเสียงวิหคในมือปิดฤดูกาลนะคะ และจังน้องไก่กนกพลนี่เพิ่นก็เคยผ่านเวทีหมอลำมาแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ถึงได้อ่าอาจจะดูว่าพร้อมมากๆเลยนะคะสำหรับน้องไก่นะคะ เป็นหมอลำผู้ชายเนาะ ซึ่งหลายๆท่านที่เข้าไปในกลุ่มปิดก็คงสิได้เห็นกันค่ะ และส่วนที่เหลือก็บ่แม่นว่า อ่าบ่น่าสนใจนะคะ น่าสนใจคือกันค่ะพี่น้อง สิบ คนที่ตกรอบการคัดเลือกไปเพิ่นก็ยังให้โอกาสอยู่นะคะสำหรับวงหมอลำเสียงวิหค ถ้าไผสนใจที่สิเข้ามาเป็นแดนเซอร์ หรือเพื่อที่มาเตรียมความพร้อม มาหาประสบการณ์เพิ่นก็ยินดีรับคือกันค่ะ เพิ่นก็ยังให้โอกาสอยู่เด้อค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ และฤดูกาลหน้าหรือว่าฤดูกาลปีต่อไปนะคะ เพิ่นก็สิเฮ็ดดีกว่านี้ขึ้นไปอีกค่ะ เพิ่นสิมีการรับออดิชั่น แล้วก็สิมีการให้ลูกๆที่เข้ามาสมัครได้แสดงความสามารถสิมีการแสดงพร้อมว่าซั่นค่ะ ซึ่งพ่อจ๋าเพิ่นก็ได้คิดโครงการไว้แล้วนะคะสำหรับปีหน้าที่สิมีการคัดสรรดีไปกว่านี้อีกนะคะสำหรับปีนี้ก็สิประมาณนี้ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆที่ได้รับการคัดเลือกเข้ามาเสริมทัพในทีมงานเสียงวิหคนะคะ ก็เชื่อแน่ว่าฤดูกาลหน้าก็สิมีอิหยังแปลกๆใหม่ๆให้ได้ชมกันหลากหลายขึ้นกว่าเก่านะคะ งานนี้นอกจากช่วงเช้าๆสิมีศิลปินนักร้องของทีมงานเสียงวิหค ออกมาร้องเพลงให้ได้ชมได้ฟังกันแล้วนะคะ ช่วงบ่ายในช่วงรอตัดสินรอบคัดเลือก สิบ คนสุดท้าย อีหล่าอ๊ะอายสกุณาพรก็ยังได้ออกมาร้องเพลงให้ทุกท่านได้ชมได้ฟัง และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆที่เข้ามารับการออดิชั่นนำนะคะและมีการเล่นมุกเล็กๆน้อยๆแกล้งพ่อจ๋าคือเก่านั่นล่ะค่ะก็สร้างความม่วนซื่นความสนุกสนานบนเวที แล้วก็ให้มีสีสันขึ้นคือเก่านะคะนาคีน้อยคนเก่งของ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านค่ะ แอดก็ได้นำคลิปเป็นบางส่วนมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณหลายๆ ทุกการรับชมทุกกำลังใจค่ะ ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องในเด้อค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ซึ่งทางช่องก็สิได้มาอัปเดตข่าวๆหลายๆเรื่องราวสู่พี่สู่น้องฟังกันค่ะ สวัสดีจ้า
คุณย่าตัวหนู
อะไร
เอาตัวหนูอะ
ไหนบอกว่าสามเพลง
เอ้า
มันคือไล่ไปสี่เพลง
พุ่นพ่อตาพุ่น
เอามันมีโปรหนูหนูมาที่หลังเขามีโปรโมชั่น
เออเชิญพ่อเชิญพ่อมาถึงเวทีเนี่ยลูก
จะ
พ่อคะพ่อหัวลกวันนี้มัน
พ่อยังก่อน
พ่อหัวลก
เอาพอโลกจะได้บ้างผมพ่อดูบ่ผมดกปกไร
อุ้ยยายไปเบิ้งในเอ็มวีหลาบยัง
เอาไปจังไหน
ขาวเต็ม
คือมาปากดีแท้น้อมื้อนี้
เออ
ให้รู้ซะบ้างว่าผู้ใดสิเป็นหัวหน้าผู้ต่อไป
มื้อนี้สิลงโทษเด้
เอาลองโทษยังบัด
บ่ให้ไปไสเราจะร้องอยู่นี่ล่ะเพลงบ่ต้องไป
ไม่ได้ตีดอกบอล
รองชนะเลิศอันดับสองคือรางวัลที่สามได้แก่ น้องใบเตยครับ เฮ้ยรับช่อดอกไม้ก็ลูก
มารังเกียจกูข้างแน่แต่ซะ
เออ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่น้องนนนี่ครับ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ น้องไก่กนกพลครับ รางวัลที่หนึ่งครับ รับจากบอสนกพงศกรครับรับหนึ่งหมื่นบาทครับ พร้อมกับช่อดอกไม้และถ้วยรางวัลครับ นะครับและ น้องๆทุกคนครับได้รับเงินรางวัลจากกำนันแพรคนละห้าร้อยบาท เพื่อเป็นค่ารถ